เฮ้ยเพื่อน วันนี้เราเข้าโหมดเลยวะ อ้าวเพื่อนวันนี้เราเข้าโหมดชีวิตรอด ทำไมไม่เข้าโหมดธรรมดาวะเฮ้ย โหมดนี้ฉันเบื่อแล้วนะ
อ่าก็ฉันชอบโหมดชีวิตรอดไง
เฮ้ยแล้วเราจะหาขวานได้ไงวะเราจะหาจากไหน เฮ้ยนั่นไงขวาน เฮ้ยจริงด้วยนี่มันขวานนี่ เฮ้ยหัวฟาดพื้นว่ะเฮ้ย
เฮ้ยโล่งใจไปที
สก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 อ้าวเฮ้ยต้นไม้ล้มมาเลย
เฮ้ย เฮ้ยอะจุย
เฮ้ย
เอ้ยสร้างโต๊ะครับดีกว่า
ตรึก
เอ้ยได้ละโต๊ะครับ
ไอ้เพื่อนทำอาหารกันดีกว่านี่อาหารเต็มเลยเนี่ยฉันเตรียมมาเนี่ยนี่ไงมีกระทะพอดีเลยที่นาย ยืนอยู่ด้านหน้าเนี่ย เฮ้ยไม่ เฮ้ยไม่ใช่นะเว้ย เดี๋ยวโตครับนายทำอาหารบ้าอะไรนะ นายเรียกว่าเป็นจานข้าวหรือกระทะเนี่ยฮะ เฮ้ยครับครับที่ขุดดีกว่าที่ขุดหิน เฮ้ยได้แล้วเว้ยเอาเพื่อนเอาเอาไปเลยไม่เกรงใจ อ่ะเพื่อนเอาไปเลยใช่ว้าวเฮ้ยเฮ้ยนี่มันก็ใกล้ค่ำแล้วนะเนี่ย วันนี้ skeleton คงมาแล้วมั้ง หวัดดี เถื่อเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนยิงโดนยิง โดนยิงเว้ยไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะ หวัดดี ไอ้ skeleton รีบไปนอนดีกว่าเว้ยครับพ่อครับ ไอ้เพื่อนรถฉันล่ะเฮ้ย นี่ใช่ไหมที่นายอยากได้ โอ้โห
ชึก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 เฮ้ยลงน้ำ ปลอดภัยดี
ไม่โดนแบบ
อ้า
เหี้ย
ตาย
ขอถังน้ำดีกว่า
อ่าจะได้เอาน้ำมาตักดื่มสักนิดหนึ่ง
จะ ให้ตักน้ำดีกว่า ตั้มให้เพื่อนหวัดดี ฉันมีของใหม่ด้วย โอ้หายใจไม่ออก
อ้า น้ำอ้าน้ำ
หายใจไม่ออกอ้ออ้อ โปรดติดตามตอนต่อไป ฮู้ฮู้